ที่สมัครเข้ามานะครับ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมงานครั้งนี้ให้ส่งความสุข
เวทีนี้ยิ่งใหญ่กันมากทีเดียวค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ขอถามคุณแบงค์ดีกว่า ว่าฟาร์มเฮาส์ของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วอยู่กับทางด้านเฮาส์ของเรามีความแบบยังดูสดดูใหม่ ยังดูมีความเป็นวัยรุ่นอยู่แบบนี้
อืม
อยากให้กล่าวถึงสักนิดนึงค่ะว่า
ถ้าเกิดเป็น brand ambassador ของเราตอนนี้อายุ0 ขวบนะฮะ
อุ้ย brand ambassador อายุ0 ขวบแล้วเหรอคะ
ครบรอบ 40 ปีครับ เราก็อยากจะเข้าไปสู่จิตใจน้องๆ
อืม
เด็กๆ วัยรุ่นทุกคนนะครับ
อ่า
ที่ชอบทางด้านเรื่อง
Every time I close my eyes, I see you're always just behind. Holding on, I keep hoping and I don't want to let go. I see I'm raising you up high, standing right here by your side.
หรือเปล่า
เปล่า
นี่ไง
อ่า
ดีงามมากนะคะ น่ารักมากค่ะ
ครับให้ทุกท่านได้เปิดในตู้กันอีกแล้วนะครับ
ว้าว
ก็ต้องภาวนากันดีๆ ว่าให้ฉีให้ได้คลีไม่ใช่ว่าจะเป็นฉีฉีโผล่มา
อ่าใช่แล้วใช่แล้ว เขามีเรียนภาษานาวีกันด้วยนะฝรั่งนะคะบอก
ครับ
โอ้โห มีโบกไม้โบกมือนะคะ
Quest start
そうでもない。
นี่ขาดแค่แปลงร่างเป็นเสือดาวได้อย่างเดียวเนี่ย
โอ้โห สุดยอดค่ะ นี่มีง้างด้วย มีง้างด้วย
ข้าคือนิดาลี ผู้ที่ดูแลพื้นป่าใหญ่แห่งนี้ ใครที่เข้ามารุกรานพวกมันจะต้องตาย
ว้าว เขาเป็นเสือจริงๆค่ะ
ได้ครับ
ความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นส่วนใหญ่มากกว่านะครับ เพราะว่าดูจาก
วงการคอสเพลย์ในทุกคืนเลยนะคะ เพราะว่าแต่งให้สามีดูนะคะ ชอบมากที่บ้านก็มีติดอยู่หลายชุดเลยนะคะ
ที่มีคนออกมาเนี่ยเราตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเตรียมตัวมานานมาก ไม่ว่าจะชุดคอสเพลย์มากเลยค่ะ ที่ได้มาดูแล้วก็ถามถึงความยากเนี่ยยากมาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือ
แล้วก็แบบโอ้โหทำไมแต่ละคนจัดเต็มกันได้ขนาดนี้นะครับผมเองก็ตกใจเหมือนกันโอ้โหเวทีนี้แต่ละคนใจที่อย่างมีเวลาในการแสดงไม่มากเนี่ยแต่ทุกคนก็งัดกลยุทธ์กลเม็ด
ไอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคน ตะกี้นี่มันแรงมากเลยนะในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นแกทำเสียงนี้เลยนะ
เออ
เชิญเลยครับพี่เดช
อ๋อเสียงปกตินะครับ
ปกติครับ
ก็ต้องบอกว่าประทับใจผู้เข้าแข่ง
ค่ะ เขาซ้อมเดินแบบแบบเข้มข้นเขาเดินตั้งแต่สุไหงโกลกถึงเชียงใหม่ เพื่อเป็นการคล่องแคล่วในการเดินแบบของเขา และนี่คือติชากาติชา
Go! Becky, you can do it! เอา สะพานโค้ง
FX Error Effect Hollow
แน่นอนจริง
ถือได้เลยนะครับว่าเป็นการประกวดคอสเพลย์ของทางฟาร์มเฮาส์ครั้งแรกที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์กันเลยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณวิพัฒน์พเนียงเวชนะครับรองประธานกรรมการและประธาน
ครับ
แป๊บนึงนะคะ เป๋ โอเค มา แล้วยัง อายา โอเคค่ะครบรอบ 40 ปีค่ะพูดถึง
ครับ
ฟาร์มเฮาส์ครบรอบ 40 ปีหน่อยค่ะ
ก็ฟาร์มเฮาส์เปิดมาแล้ว 40 ปีนะครับ ก็ ปีนี้เป็นปีฉลอง 40 ปีที่เราก็ทำหลาย ๆ อย่าง เป็นกิจกรรมทางด้านการตลาด แล้วก็มีออกสินค้าใหม่หลาย ๆ ตัวให้กับ ทุก ๆ คนได้ลองไปกินกันนะครับ เราก็มีเรื่อง มีสินค้าใหม่ก็คือโอวัลตินบัตเตอร์สกอตก็มี คุณไมค์คุณอาโปจากเรื่อง KinnPorsche The Series มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ ลูกค้าก็ชอบ แล้วก็ชอบ KinnPorsche The Series ด้วยนะครับ
วันนี้มีจัดประกวดคอสเพลย์เนี่ยฟาร์มเฮาส์กับคอสเพลย์เนี่ยมัน
ทีนี้ 40 ปีเราไม่ทำอย่างเดียวครับ นอกจากมี KinnPorsche The Series แล้วเราก็ยังมี ตั้งแต่ต้นปีมาเราก็มี brand ambassador คนใหม่ ซึ่งก็คือตัวน้องภูมิเฮาสุนี่เองนะครับ ก็เป็น brand ambassador ที่เกิดจาก inner ข้างในของภายใน ทีมงานฟาร์มเฮาส์เองที่อยากจะสื่อไปถึงลูกค้าทุกๆคนว่าเราสดใสสดใหม่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า เราก็จะมี ส่งความสุขให้กับลูกค้าไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ VTuber เองเนี่ยตัวน้องภูมิเฮาสุเนี่ยก็จะมีไลฟ์ทุกๆวันนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นผู้ น้องๆมาร่วมประกวด
ทีนี้เกิดจากการเราทำน้องโฟมิเราก็พูดว่ามี การ community คอสเพลย์ที่มีกันอยู่แล้วเยอะนะครับ แล้วเด็กๆผู้ใหญ่หลายๆคนชอบตาม มาแต่งตัวคอสเพลย์มีความสุขแล้วก็ตามความฝันตัวเองได้แสดงถึง ความตั้งใจแล้วก็ ความทุ่มเทนะครับเราก็เลยอยากจัดประกวดเวทีนี้ให้กับ ทุกๆคนที่สนใจทางด้านคอสเพลย์นะครับก็จะได้เหมือนเป็นการตอบแทนให้เขาว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทเนี่ยมีคนสนใจนะแล้วคนชอบนะครับ
ในปีต่อๆไปนี่มีจะจัดกิจกรรมอะไรอีกไหม
ปีต่อไปก็จะมีจัดอยู่เรื่อยๆครับเราก็พยายามจัดอะไรที่ ทุกๆคนชอบแล้วก็ มีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เราจะจัดมาให้นะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากฟาร์มเฮาส์40 ปีและปีต่อๆไป
ครับปีนี้ก็ปี 40 ปีของฟาร์มเฮาส์นะครับเราก็ยังสดอยู่เหมือนเดิมนะครับส่งฟาร์มเฮาส์เนี่ยครับส่งทุกๆวันนะครับตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็มีส่ง Delivery ด้วยนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดชอบน้องฟูมิชอบกิจกรรมที่เราทำก็ กินฟาร์มเฮาส์แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับ
โอเค ได้ถามความรู้สึก โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ตกใจมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เข้ามาประกวดคอสเพลย์ในกรุงเทพนะคะเพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแล้วก็เพิ่งเข้ามาคอสเพลย์ได้เมื่อเดือนมกราคมปีนี้เองค่ะก็ประมาณ6เดือนใช่ไหมคะก็ค่อนข้างใหม่อยู่อ่อนประสบการณ์แล้วก็การมาครั้งนี้ก็มาเจอพี่ๆหลายๆท่านที่ร่วมเวทีร่วมประกวดนะคะก็มีตั้งแต่คนที่เจนประสบการณ์นะคะแล้วก็เก่งๆชุดอลังการทั้งนั้นนะคะแต่ก็แบบว่ารู้สึกกลัวจริงๆกลัวนะคะแล้วก็พอขึ้นไปมันเป็นการแบบว่า กระโดดข้ามกำแพงในหัวใจตัวเองน่ะค่ะตัดสินใจมาแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ปรากฏว่าเรา ทำได้มาถึงจุดนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เห็นลีลาแบบออก เป็นยังไง
<chuckles> ซ้อมเหรอคะก็ประมาณ2สัปดาห์น่ะค่ะเพราะว่า
ซ้อมมานานไหม
จริงๆแล้วโจทย์ก็คือแสดงภายใน30วินาทีมันค่อนข้างเร็วนะคะเรา เป็นชุดที่แบบว่าน้อยๆใช่ไหมคะชุดไม่อลังการเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ภายใน30วิเนี่ยมันกินใจกรรมการนั่นก็คือการ keep character การแสดง inner ในการเป็นตัวละครนั้นออกมาให้ได้มากที่สุด ใช่ค่ะเพราะว่าการคอสเพลย์ก็คือทำยังไงให้มันเหมือนต้นฉบับมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะใช่ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ